ตะโก้สาคูข้าวโพดสูตรนี้อร่อย อัตราส่วนตามนี้เลยค่ะ ต้มดอกอัญชันแล้วนำไปกรองเอาแต่น้ำ น้ำสะอาดพร้อมใบเตยต้มให้เดือด นำสาคูที่ล้างน้ำแล้วมาต้มให้สุก ระหว่างที่ต้มให้คนเรื่อยๆ เติมน้ำดอกอัญชันที่ปรับสีด้วยมะนาว ต้มต่อจนสาคูสุก เวลาสุกตัวเม็ดสาคูจะใสขึ้น เสร็จแล้วเติมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือ แล้วคนให้เข้ากันจนน้ำตาลทรายละลาย จากนั้นเติมข้าวโพดหวานที่ต้มสุกแล้ว สามารถใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ แนะนำให้ตักตอนที่กำลังร้อนๆอยู่จะได้ตักง่าย เสร็จแล้วเตรียมกะทิราดหน้า อัตราส่วนลมขึ้นให้ตามที่หน้าจอเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปราดหน้าตัวตะโก้ ราดได้ตามชอบเลยค่ะ สีสันสวยงามมากๆ ตัวตะโก้จะออกรสหวานนิดๆ จะหวานไม่มาก ทานคู่กับกะทิที่เค็มหน่อยๆ ทานพร้อมกันจะได้รสอร่อยกลมกล่อม ขอบอกว่าอร่อยมากๆ ตัวสาคูก็เหนียวนุ่มกำลังดี แถมวิธีทำก็ทำง่ายมากๆ ถ้ายังไงเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อย